มีคำถามในหัวใจ ทำไมฉันต้องมาอยู่ตรงนี้ ทำไมฉันต้องสู้ขนาดนี้ ทำไมฉันต้องเจออุปสรรคขนาดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คำถามเหล่านี้นะคะ จากความรู้สึกเมียฝรั่งนี่แหละที่พูดคุยกันเนาะ วันนี้นะคะได้ไป ดูวิดีโอเนาะของน้องคนหนึ่งนะคะ โอ้ ความรู้สึกแบบเศร้า เสียใจกับเวลาที่พ่อแม่เจ็บป่วยแล้วกลับไปไม่ได้นะคะ โอ้โห อันเนี้ยยายจ๋าผ่านมาแล้วเนาะ สองปีที่แล้วนะคะ พศหนึ่งเก้า อ่า ช่วงระหว่างเดือนสิบเนาะ นี่ปีกว่าๆเข้ามาแล้วนะคะ เจ็บปวดจริงๆ แล้วทีเนี้ยความรู้สึกเรา กับมีความ อ่า เขาเรียกว่าน้อยเนื้อต่ำใจ ทำไมฉันดูแลพ่อแม่ไม่ได้ ทำไมฉัน อ่า ต้องมาอยู่ตรงนี้ แล้วช่วงนี้มันลำบากกับเรื่องโควิดด้วย โอ้โห เรื่องเนี้ย เวลาเนี้ยทรมานสุดๆนะคะ ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่า สู้ๆเนาะ ชีวิตหนีไม่พ้นนะคะ ได้ข่าวของแต่ละคนพี่น้องหรือว่าใน Facebook เนี่ย เพื่อนๆพี่ๆที่ได้คุยกันเนี่ยนะคะ โอ้ เจ็บปวด เจ็บปวดนะ ตอนช่วงระหว่าง อ่า ทรมานก็คือเราไปไม่ได้ ในช่วงระหว่างที่พ่อแม่ก็ต้องการกำลังใจตัวเราก็ยิ่งแสนทรมาน อ่า น้อยเนื้อต่ำใจ มีเงินแล้วบินไม่ได้นี่มันสุดยอดนะ อืม เนี่ยมันต้องโทษโควิดนะคะ สาธุขอให้ผ่านพ้นไปไวๆเถอะ คิดถึงบ้านสุดใจ ถ้าปีนี้ยายจ๋าไม่ได้ไป เข้าปีที่สามแล้วนะคะพี่น้องจ๋า นะ ตั้งแต่พ่อยายจ๋าเสีย ยายจ๋ายังไม่ได้กลับบ้านเลย ฟังแล้วก็สงสารขอกอดกอดกอดเนาะ ทุกๆคนนะคะ ด้วยกำลังใจ แล้วจงสู้ต่อไป เรามีหัวใจนะคะ ให้คิดนึกถึงเนาะ สิ่งที่ดีก็มีนะคะ สิ่งที่เสียเนี่ยใช่เลย หัวอกคนไทยไกลบ้านเนี่ยจะเข้าใจกันที่สุดในความรู้สึกห่วงครอบครัว อ่า ถึงแม้เราจะได้ส่งเงินไปก็ตาม แต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเรา เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ขาดตกบกพร่องเนาะ ในคำว่าลูกนะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยยายจ๋าก็เป็นเจ็บปวดนะคะ แต่เราก็ต้องผ่านพ้นไปได้ อยากบอกว่า เรายังมีสามีที่ยืนอยู่ข้างและเข้าใจ เรายังมีลูก เราต้องเข้มแข็งเพื่อลูกของเรานะ เนาะ อ่า และหนึ่งสิ่งสำคัญพ่อแม่เราเข้าใจ ยายจ๋าโชคดีจนนาทีสุดท้ายที่ได้เห็นหน้าพ่อนะ จนนาทีสุดท้าย อืม พ่อยังบอกว่าเข้มแข็งนะ ไม่ต้องห่วงพ่อ เฮ้ย พ่อเก่ง อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแรงกระตุ้นให้กับเรา ยิ่งมีความรู้สึกนั้น เรายิ่งรู้สึกผิดนะ แต่เราจะก้าวข้ามตรงนั้นไปได้ยังไงเนาะ อย่าทำให้ตัวเองป่วยนะ จริงๆเป็นห่วงทุกๆคนยายจ๋ามีเพื่อนที่นี่นะคะ น้องสาวสองคนก็ไปไม่ได้เหมือนกันที่สามอาทิตย์ที่ผ่านมา มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆกันในตอนนี้เนาะ เราจะทำยังไงได้นอกจากทำใจนะคะหนึ่งสิ่งสำคัญจงภูมิใจในตัวเอง เพราะถ้าไม่มีเรานะไม่มีเงินที่เราต้องดูแลเจ็บป่วยพ่อแม่เราก็ไม่มาถึงขั้นนี้ถูกไหม เอาตรงนี้เข้ามาเป็นพลังไม่มีใครได้ทุกอย่างดั่งใจหวังนะคะแต่จงภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้ เนาะ เออไม่มีใครได้ทุกอย่างดั่งใจหวัง ตัวยายจ๋าก็เช่นกัน มีเจ็บปวดมีหัวเราะร้องไห้นะคะมีความรู้สึกอยู่ในใจยิ่งกันด้อยด้วยกันไม่ได้ดูแลพ่อแม่อย่างเจ็บป่วยเนี่ยเจ็บปวดมากๆกับหัวอกคนไทยไกลบ้าน ไม่ว่าได้ยินเรื่องราวของใครนะคะยายจ๋าอยากกอดทุกๆคนมันต้องผ่านพ้นไปได้หนึ่งสิ่งสำคัญรักตัวเองให้มาก เพราะเราเป็นคนสำคัญของพ่อแม่ถึงแม้พ่อแม่จะจากไปเขาก็ภูมิใจในตัวเรา นะคะอ่าเขาภูมิใจในตัวเรานะคะเพราะเราเป็นคนช่วยเหลือดูแลสารพัดเนาะเงินเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราอยู่เมืองไทยไม่มีเงินดูแลรักษาอันนั้นก็ยิ่งจะลำบากกว่านี้วันนี้ถือว่าเราโชคดีแล้วเราทำดีที่สุดแล้วลุกขึ้นมากอดตัวเองแน่นๆนะกอดตัวเองแน่นๆทุกๆคน เนาะ ชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อไป หัวใจอืมของพ่อแม่อยู่กับเราเสมอ นะคะอยู่กับเราเสมอยายจ๋ากลัวกลัวยายจ๋ายังเหลือแค่สองยายเนาะที่ทำวิดีโอนะนั่นคือแม่ใหญ่คือพี่สาวแม่แล้วก็แม่นะคะเหลือแค่สองยายเนาะวัตถุโบราณของยายจ๋า อันเนี้ยก็ ห่วงสุดใจบอกตรงว่าพอได้ข่าวของเพื่อนๆเรารู้สึกทรมานมากๆและเราก็ผ่านพ้นมาไม่นานนะคะเป็นอะไรที่เจ็บปวดวันนี้ยายจ๋าขอบอกแม่เลยดูแลสุขภาพให้ดีนะให้แข็งแรงรอลูกนะมันเป็นคำที่พยุงหัวใจเรารู้ไหม แม่ ลูกขออย่างเดียวนะคำพูดของยายจ๋าบอกแม่นะคะ แม่ไม่ต้องช่วยอะไรลูกเลยขอให้แม่ไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพแข็งแรงมีรอยยิ้มหน้า เฟซบุ๊ก คุยกันหน้าไลน์ทุกๆวันอันนี้คือกำลังใจสำคัญของยายจ๋า นะกำลังใจที่ทำให้ยายจ๋ามีพลังที่จะสู้เนาะ แล้วก็ขอบคุณสิ่งดีๆที่พ่อแม่คอยสั่งสอนนะขอบคุณความจนนะคะไม่เคยโทษหรือดูถูกพ่อแม่ว่าเกิดมาจนทำให้เราลำบากนะคะต้องขอบคุณตรงนี้ขอบคุณคำสั่งสอนพ่อแม่ที่ผลักดันให้เราสู้งานให้เราอดทนให้เราเข้มแข็ง ให้เรารู้จักรักครอบครัวแบ่งปันพี่น้องนะคะบางครั้งอาจเราจะได้สิ่งดีบ้างไม่ดีบ้างเรื่องธรรมชาติเพราะเราเป็นคน ให้เป็นหลักสำคัญของครอบครัวเป็นความภูมิใจ ของครอบครัวเอาสิ่งนี้เข้ามานะคะพอถ้าเกิดปัญหาหรือเรื่องหนักหนาไม่ไหวจริงๆหรือมันไม่เห็นค่า หลังจากนั้นเราก็ค่อยแบ่งปันซอยออกไปนะค่อยคิดค่อยอ่านค่อยเอาไปทีละขั้นตอน มันก็จะเขาเรียกว่าบทเรียนชีวิตมันเกิดขึ้นกับเราเอง นะ มันเกิดขึ้นกับเราเองเจ็บจริงปวดจริงนะเจอจริงในสิ่งที่เป็นนี่คือชีวิตจริง คนอยู่ใกล้พ่อแม่จะไม่ค่อยมีความรู้สึกนี้เนาะ เพราะว่าภาระหน้าที่แตกต่างเขาก็จะมองปัญหาของเขามากกว่าแต่คนอยู่ไกลปัญหาเราเราก็รับผิดชอบนะปัญหาพ่อแม่ปัญหาครอบครัวเราก็ภูมิใจที่ได้รับผิดชอบเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เป็นตัวแทนของเรา โชคดีที่ยายจ๋ามีพี่น้องนะคะที่เข้าใจที่คอยดูแลไอ้เรื่องปัญหาเนี่ยมันธรรมชาติหนีกันไม่พ้นเราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้แบ่งซอยในความรู้สึกที่มีคุณค่านะเนาะอย่าโทษตัวเอง เพราะความรู้สึกนั้นจะทำให้เราแย่ มันเกิดขึ้นกับยายจ๋าแล้วนะคะร้องไห้ร้องออกมาร้องมันให้หมดเพราะคิดถึงยังไงก็เจ็บปวด นะคิดถึงยังไงก็เจ็บปวดในความรู้สึกนี้ อ่า วันนี้คุณยังยิ้มได้ไม่ถึงวันของคุณแต่มันหนีไม่พ้นเลย นะมันหนีไม่พ้น เนาะเข้มแข็งอย่าให้ตัวเองป่วยถ้าเราน็อกยิ่งจะแย่นะ ยายจ๋าขอเป็นกำลังใจให้น้องๆให้ทุกๆท่านเลยที่เจอประสบการณ์ ระหว่างขาลงของชีวิตความรู้สึกแย่ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเพราะช่วงนี้โรคโควิดไม่มีใครทำอะไรได้ดั่งใจเนาะ จงภูมิใจในตัวเองนะคะสู้ๆกันต่อไป ฟังแล้วก็เศร้าน้ำตาคลอตามเลยนะ เอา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 มาฟังน้ำตา มาดามกันดีกว่านะคะปิดท้ายเนาะลองฟังเบิงเดอสิฟังได้บอชีวิตต้องสู้ต่อไปชีวิตวันนี้เรามีค่า เนาะเราทำทุกอย่างให้เป็นความภูมิใจพ่อแม่แล้วเราก็ต้องลุกขึ้นมาภูมิใจในตัวเองด้วยขอบคุณตัวเองด้วยว่าเราคือคนเก่ง หลายๆปัญหาเราผ่านพ้นมาจนถึงวันนี้ได้ สุดยอดแล้วเมียฝรั่งจ๋าสุดยอดแล้วนะยิ่งถ้ามีสามีที่เข้าใจไม่รวยนั่นไม่ใช่สำคัญขอเพียงเขาเข้าใจเวลาแย่ๆแล้วยืนอยู่กับเราเนาะคนไหนที่เจอสามีไม่ดีถ้าทนแล้วไร้ค่าลุกขึ้นมาหาใหม่พี่น้องจ๋าสมัยนี้สมัยใหม่แล้วอย่าทนเจ็บอยู่อย่างไร้ค่าชีวิตเรายังมีค่าแล้วหาคุณค่าให้กับตัวเองนะหาคนที่เห็นคุณค่าตัวเรา เนาะ แมนบอแนะนำถูกไหมเนี่ยโอ้ยไปฟังเพลงดีกว่านะคะน้ำตามาดาม ฟังแล้วก็เศร้าเหมือนกันนะเพลงนี้ ไปค่ะไปหลังเลิกงานอารมณ์ฟินฟินนึกถึงความรู้สึกนะคะ น้ำตามาดามของครูวาลีโอ้ยคือโดนแท้เหรอลองมาฟังดูนะคะ ส่งกำลังใจสู้ๆ ให้เมียฝรั่งทุกๆท่านนะคะ จงภูมิใจที่เรามีงานทำเนาะหัวใจใหญ่ที่สุดนะคะ เนาะลองฟังดูค่ะ ชีวิตมาดามคงถูกประณามหากบ่ได้ดี ดิ้นรนหลายปีก็ยังไม่มีอะไรกับเขา ยอมเหนื่อยยอมล้า ไขว่คว้าหาเงินบ่เศร้า หัวอกมาดามอย่างเราจะมีใครเขาเขา มาเข้าใจ กับบ่ได้ จะไปก็ไปบ่ถึง อุปสรรคคอยดึง ให้ใจท้อแท้ ทุกวัน จะหวนคืนบ้าน หลายคนก็คอยเหยียดยำ สู้ไปให้สุดแล้วกันคงมีสักวัน ฝัน ไปถึง คำซึ้งซึ้ง หลายคนที่ส่งมาถาม ได้เลิกได้ยามทำบ้านสุรสแล้วไป มีผัวฝรั่ง ซื้อนาไปแล้วจากไล มาดามนี่พออยากให้มันบ่ได้ง่ายคือแนวเจ้าว่า น้ำตา งำหน้าเมื่อมีคำถาม หัวอกมาดามคำถามเหมือนน้ำทิ่มใจ อยากมีคือเขาแต่วาสนาบ่ได้ สู่มามีเพียงหัวใจบ่อยากเว้าหลายชีวิตมาดาม เงือดหลายนะคะสู้ๆกันต่อไปเนาะบ่อยากเว้าหลายเด้อชีวิตหมาดำนี่แหม <laughs> อินอินไปกับเพลงพี่น้องมันคือจริงแท้ <laughs> ต่อต่อนะคะ ชีวิตคนเราต้องสู้ต่อไปจงภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำนะคะ คิดฮอดบ้านเด้คิดฮอดอีพ่ออีแม่ น้ำตา ท่วมหน้าเมื่อมีคำถาม หัวอกมาดามคำถามเหมือนน้ำทิ่มใจ อยากมีคือเขา แต่วาสนาบ่ได้ สู่มามีเพียงหัวใจบ่อยากเว้าหลายชีวิตมาดามได้โปรดอย่าเว้าใส่หลายสู่มาแปรตาย ชีวิตมาดามโอ้ยเงือดไหลเนาะเพลงนี้แหม <laughs> เนาะสู้ๆกันต่อไปนะคะจงภูมิใจเรามาอยู่ตรงนี้เราได้ดูแลครอบครัวของเรานะเหนื่อยล้านั่งพักนะคะเนาะ สู้ๆค่ะ